นี่นะคะ ล็อตใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดลังกันดูนะคะ ว่าสภาพไม้นะคะ จะเป็นยังไงนะ เอาไหนฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอะไรเอ่ย โอ้โอ้โอ้บันเดียนัมค่ะ ติดฝักมาด้วยเรียบร้อยนะคะ แล้วฝัก ก็สุกมาแล้วด้วยนะคะ ฝักแก่มาเลย นี่ค่ะ นี้เป็นบันเดียนัมนะคะ โอเคอยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ไหนดูซิอันนี้เป็นบันเดียนัม ล็อตนี้เรามีนำเข้าบันเดียนัมมานะคะ แล้วก็มี ตัวนี้นะคะจะเป็น หางกระรอกด่างนะคะ ว้าว หางนี้นะคะก็ ด่างจัดเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะด่างเหลืองเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ เขียวนะคะ กล่องนี้น่าจะเป็น หางกระรอกกับบันเดียนัมนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องหนึ่ง นี่นะคะอันนี้ก็บันเดียนัมนะคะ สภาพน้อง สภาพก็โอเคดีนะคะ สภาพโอเคค่ะ เราให้เขาตีรังมานะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่ามันก็ไม่แน่ค่ะ เพราะว่าฝนดูจากรังนี้แล้วนะคะ รังนี้ก็เหมือนจะมีชื้นๆด้วย น่าจะมีต้นที่มีปัญหาอยู่นะคะ นี่ก็เป็นบันเดียนัมค่ะ ฝนกลัวจะเป็นตัวที่ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่า อย่างต้นนี้เนี่ย เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ต้นนี้ก็เป็นบันเดียนัมนะคะ แต่ว่าเขาเละนะคะ สภาพมีปัญหานะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ากล่องไหนที่มีความชื้นแบบนี้นะคะ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีความชื้นลุกลามอาจจะทำให้บางต้นนะคะ ต้นอื่นเนี่ยเขา เน่าตามได้นะคะ ต้นนี้อาจกล่องนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะ ตีรังมาอย่างดีนะคะ แต่ว่า ก็จากการเคลื่อนย้ายนั่นแหละค่ะ จากขนส่ง จากโกดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกขึ้นยกลงบางทีตะแคงคว่ำตะแคงหงายมา มันก็อาจจะทำให้ไม้ของเรานะคะ ทับกันแล้วก็ช้ำได้ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกกอล์ฟนะคะ เป็นแมมกอล์ฟนะ แต่ว่าตอนที่สั่งนะคะ คือ ในรูปเนี่ยหัวจะใหญ่กว่านี้มากเลยนะคะ แต่ของจริงที่มาเนี่ยคือเท่านี้เองค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูสภาพไม้ล๊อทนี้กันนะคะ เพราะว่าบางล๊อตก็จะว้าวเลยนะคะ สภาพแบบกิฟมาก บางล๊อตก็จะแบบว่าน้ำตาซึมนะคะ ก็มี ไม่ใช่ว่าการนำเข้าไม้จากจีนนะคะ จะแฮปปี้ทุกครั้งนะคะ มันก็จะมีบ้างที่แบบ สินค้ามีปัญหานะคะ หรือว่าได้สินค้าไม่ตรงปกนะคะ แล้วนี้แกะไงล่ะเนี่ยนี่ เอา คุณจีนคะคุณจีนโอเค โอ้ ว้าว ตัวนี้สวยค่ะ ไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้คือคามิเน่คริสนะคะ คริสตาต้านะคะ เป็นคามิเน่คริสค่ะ สภาพสวยงามสมบูรณ์ดีนะคะ ตัวนี้ ข้างในจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ อันนี้เป็นแมมกอฟนะคะ ก็มีช้ำบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเอาหัวนี้ออกก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะ ลูกกอล์ฟกอนี้ใหญ่ดีนะคะ นี่เป็นกอล์ฟบอลนะคะ หัวใหญ่ดีอยู่ค่ะ แต่ว่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็สภาพแบบนี้คือกอนี้เราจะต้องทำการตัดลงนะคะ ถ้าไม่ตัดลงก็คือ จะต้องเอาหน่อเขานะคะ ไปกราฟเพื่อเพิ่มแล้วก็ขยายจำนวนนะคะ ตัวนี้ เนี่ยมันไม่ตรงปกนะคะ ตัว แมมกอฟนะคะ ตัวนี้ แมมลูกกอล์ฟนะคะ มันไม่ตรงปกนะคะ ในปกคือกอใหญ่มาก ก็ อันนี้ค่ะ จริงๆแล้วในรูปนะคะ จะเป็นไซส์เท่านี้นะคะ แต่ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นไซส์นี้ แล้วส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ แกะดูให้หมดก่อน ว่าจะได้ไซส์ไหนมาบ้างนะคะ ว้าว สวยนะคะ คามิเน่คริสไม่มีปัญหานะ 2 อันแล้ว